ดไป หากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์หลอกลวงเปลี่ยนเป็นใจสองดวงรักเธอตลอดไป <coughs> คิดถึงฉันไหม เก็บตะวันเหรอ วิทยาลัย หนอนผีเสื้อ ศาลาพักใจ รักคงยังไม่พออุ๊ยเพลงนี้ก็น่าจะโอเคนะ อะไรก็ยอม รักคงยังไม่พอ บทชีวิต คือบทละคร โอ๊ยร้องยาก ใจไม่ด้านพอ ใจด้านแล้วตอนนี้ <coughs> หรือยังเก็บจะฝังใจลงทั้งเป็น เธอทำไมเห็นว่าเธอมีเขา สำคัญ <coughs> แล้วยังถามว่าใจอีกนั้น เป็นใครเป็นไง ปล่อยเธอเดินหายไปจากจุดหมายปลายทางแข่งขัน รู้ถึงคำว่าแพ้นั้นเป็นที่ฉัน มันจน รู้ถึงคำว่าจนน่ากลัวขยักขยงเพียงใด ปล่อยความช้ำให้มันทะลักจนล้นมาออกจากตาไม่มึกใจมันเนิ่นนาน ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ จะคิดว่าเขาคนนั้นที่ด้อยกว่าอย่าปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้นช้ำใจ ใครจะรู้ ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน หากจับใครสักคน จับใส่ใจให้มันขัดสน เราไม่ใช่เขาต้องทนต้องฝืนใจฟัง เขาคนนั้นมาทีหลังตัวเราแต่ลำด้วยเงิน ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมา ออกจากตาที่มันเก็บไว้มันเนิ่นนาน ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นมีด้อยกว่า อยากปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้น ช่างใจ ใครจะรู้ ใครจะเห็น ข้างในมันเป็นเช่นไร มันแหลกลาน นักร้องเสียงไหลไม่มีใครดู